พอช่วงแล้งก็ต้องปรับปรุงสวนใหม่อีกครั้ง เนี่ย ผักที่เราปลูกไว้ในกระถางโฟมเราก็จะเท เอาดินออกตากแบบนี้ เพื่อป้องกันเชื้อรา แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียม เอ่อ เขาเรียกว่า ถอนหญ้า ดูแลแปลงเป็นภาพรวมทั้งหมดเนี่ย หญ้าเยอะแบบนี้ เมื่อก่อนเป็นช่วงฝนออกมาไม่ได้เนี่ย หญ้าก็จะเยอะ แล้วคราวนี้ก็จะดูแลเป็นภาพรวม เราก็จะเก็บความสะอาดบริเวณข้างรั้ว เพื่อไม่ให้ เนี่ย ถ้ามีผักข้างรั้วอย่างเงี้ย ตัวเพี้ยก็จะมาลงกระถางต่างๆ ก็คือเดี๋ยวก็จะเก็บทำความสะอาด แล้วก็เขาเรียกว่าดูแลเป็นภาพรวมทั้งหมดเลย เพราะว่าถ้าการที่ปลูกแล้วไม่ดูแลนี่ก็คือ ผักเหล่านี้ ก็จะแคระแกนแล้วก็ไม่มียอดให้กินเลย หลังจากที่เราเท เอ่อ อะไรนะ เทกล่องออกจากกล่อง เทดินเนี่ยออกจากกล่องโฟมแล้ว กล่องโฟมนี้เราก็นำมาล้างให้สะอาด แล้วก็ ตากให้แห้งเพื่อเอากล่องไปเก็บไว้ แต่ว่ากล่องเหล่านี้เราไม่ทิ้งนะ เพราะว่า ในช่วงหน้าฝนเนี่ย ช่วงหน้าฝนคือจะเขาเรียกว่าไม่ต้องค่อยต้องรดน้ำเนาะ แล้วก็ผักหลายอย่างอาจจะปลูกได้ในช่วงหน้าฝนที่ดูแลง่ายๆ เราก็จะเอากล่องโฟมเหล่านี้ไปใช้อีกครั้งหนึ่ง ก็คือจนกว่าเขาเรียกว่าจนกว่ากล่องโฟมเหล่านี้จะใช้ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ต้องไปซื้อกระถางให้วุ่นวาย ประหยัดได้ก็ประหยัด หลังจากที่ เคลียร์กล่องโฟมตรงนี้ไปหมดแล้ว เราก็ลองจัดโซนกระถางดู คราวนี้ก็เอากะเพรามาไว้อยู่ด้วยกัน กะเพราเนี่ยถ้าเกิดปลูกอยู่ด้วยกัน เขาก็เติบโตได้ปกติ เดี๋ยวบริเวณนี้เราก็จะจัดเป็นโซนผักบุ้งอีกครั้งหนึ่ง ถ้าช่วงแล้งมากๆ กระถางอยู่ใต้ร่มเงาหลังคาอย่างเงี้ยก็จะใช้ไม่ได้ ก็เอาออกมาเป็นช่วงกลางแจ้งเพื่อให้เขาได้น้ำค้าง ก็จะดูแลง่ายขึ้น และนี่ก็คือจะถ่ายให้ดูวันสุดท้ายเลยนะต้นมะระเนี่ย มะระจีนนะ ตอนนี้เราก็คือจะเอาสวนแปลงมะระไปไปปลูกอย่างอื่นแล้ว ก็คือไม่มีแล้ว ต้นยี่หร่านี่ก็เหมือนกัน จะถอนถอนทิ้งแล้วก็จะไปปลูกอย่างอื่น เพราะต้นนี้เราไม่ได้กินแล้วก็เวลาปลูกแล้วน้องกินเนื้อที่มากด้วย เวลาที่เราปรับปรุงสวนเราจะทำแบบนี้นะ เราก็จะเลือกต้น เช่น ต้นกะเพราเนี่ยคือกินได้จริงๆ แล้วก็ ยังให้ผลผลิตเราได้อยู่เราก็จะเก็บไว้ ตรงเนี้ยเป็นกระถางที่เคย เคยปลูกต้นมะระ มะระจีนเราก็ถอนทิ้งเลย มะระขี้นกนี่เราก็จะถอนทิ้งสี่กระถางนี่เป็นมะระขี้นก ส่วนกระถางนั้นเป็นยี่หร่าเราก็จะถอนทิ้ง เพราะว่า หลายต้นต้นแก่มากแล้ว คือเราก็จะไม่เก็บต้นนั้นไว้ แล้วก็จะปลูกอย่างอื่นใหม่ ลงไปทดแทนใหม่ แต่สิ่งที่เราจะเก็บไว้ก็คือจะเป็นต้น ข่า ตะไคร้ ตะไคร้นี่คือจะเก็บไว้ และนี่ก็คือต้นทานตะวัน จะเก็บไว้เพราะว่าทานตะวันให้ความสวยงาม ก็เลยจะเก็บไว้หนึ่งต้น ก่อนที่จะเคลียร์ผักบุ้งทิ้งทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเลยเราจะเคลียร์ทิ้งหมดเลย เดี๋ยวเราจะเก็บทิ้ง เราก็จะเอายอดสวยๆแบบนี้ ยอดสวยๆแบบนี้นะ เราก็จะไม่ได้เอาไว้กิน แต่เราจะเอามาใส่กระถางไว้แบบนี้ แล้วก็เอาน้ำใส่ พอเขาออกราก เราก็จะนำไปปลูกใหม่ เราก็จะได้ ผักบุ้งนารอบใหม่กิน หลังจากที่ทำสกปรกเลอะเทอะบริเวณนี้ เราก็ใช้ไม้กวาด กวาด แล้วก็ใช้พลั่วใช้เสียมอะไรอย่างนี้นะ ก็ค่อยตักใส่ กระถางต่างๆจนดินในกระถางเต็มแต่เราจะยังไม่ปลูกเลยนะเพราะว่าเราควรจะตากดินก่อนแต่อย่างของเราเนี่ยคือเราแนะนำว่าสำหรับคนอื่นควรจะตากดินก่อนแต่ของเราเนี่ยตากดินแล้วในวันนี้แดดดีมาก หลังจากนั้นเราจะล้างบริเวณนี้เพื่อให้ ใช้พื้นที่ทำกิจกรรมอื่นๆได้โดยที่ไม่สกปรกเลอะเทอะ หลังจากที่เราเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยเคลียร์พื้นที่เสร็จเราก็ลง ผักชุดใหม่ นี่ก็จะมีพริก แต่ไม่แน่ใจนะว่าพริกอะไรเพราะว่าได้ต้นกล้ามาก็จะปลูกเลย นี่โหระพานี่เป็นต้นเก่าแล้วก็ลงต้นใหม่อีกอีกหนึ่งกระถางแต่ใช้สามต้นนะเผื่อกันตายเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงแล้ง แล้วส่วนหนึ่งสองสามสี่ห้ากระถางนี้เราก็จะลงเป็น ผักบุ้งชุดใหม่ผักบุ้งนานะเนี่ย ผักบุ้งชุดใหม่ คืออาศัยว่าถ้าเราไม่ได้รดน้ำก็จะได้ น้ำค้างหรือฝน ส่วนชุดเก่าที่เหลือแหลมๆตรงนี้ก็คือเอาไว้เก็บกินตรงนี้เลย หลังจากที่ลงผักเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องมีการรดน้ำ หลังจากที่ลงก้าเสร็จแล้วอย่างนี้ก็คือต้องรดน้ำแต่ต้องรดเบาๆมือต้องใช้ฝักบัวรดนี่ ต้องรดแบบนี้รดทุกต้นเลยเพราะว่า ไม่งั้นผักที่เราปลูกก็คือจะเสียฟรีเพราะว่าแดดจะเผาเนาะแล้วก็จะไม่ติด แบบนี้เลย ว้าวน้องหอยทากนี่ก็งุ่มง่ามอยู่ตรงนี้เลย ก็สรุปคือจบ แปลงผักใหม่อันนี้ปลูกช่วงหน้าแล้งนะคือเขาเรียกว่าถ้าเป็นช่วงฝนฝนเราก็จะปลูกแบบชะแบบสะทรายไปเลยก็คือดูแลไหวเนาะเพราะว่าส่วนมากฝนตกไม่ต้องรดน้ำแต่ถ้าช่วงหน้าแล้งนี่เราเอาใส่น้ำค้างเราก็จะปลูกแค่เล็กๆน้อยๆพอได้กินไปวันๆเนาะเนี่ยแต่ว่าผักบุ้งนานี่ก็คือจะปลูกเป็นหลักยืนพื้นเลย จริงๆปลูกผักไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะเนี่ยเราวันนี้เราทำนานมากเลยบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ หลังจากตกแต่งสวนใหม่ช่วงเดือนพฤศจิกายนก็ออกมาประมาณนี้